ว่าที่ความรักครั้งใหม่ของคุณ จะเป็นรักครั้งใหม่หรือจะเป็นรักครั้งเก่า อะไรกันที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะได้พบได้เจอกับความสุขใดนะคะ ใครกันที่จะเข้ามาเช็ดน้ำตาให้กับคุณนะสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่อาจจะกำลัง move on นะคะ แล้วก็กำลังมองหาความรักใหม่ๆค่ะ แม่หมอเชื่อเหลือเกินว่าคลิปนี้อาจจะเป็นแรงบันดาลใจ และอาจจะเป็นดวงชะตาของคุณเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคต เรามาดูกันนะคะ ตัวตนของคุณนั้นจะได้มีโอกาส ได้ซบอกใครนะคะ ได้ซบไหล่ใคร จะได้เรียกใครว่าเป็นแฟน เขาคนนั้นจะเป็นพลังงานใดจะเป็นคนใหม่ๆ หรือจะเป็น energy เก่าๆที่จะวนเวียนกลับมาค่ะ สิ่งใดกันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณลูกดวงนะคะ สิ่งใดกันที่กำลังจะมาถึงคุณในอนาคต ขอพลังงานของสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์ค่ะ เอาล่ะนะคะ เรามาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อม ๆ กันนะสำหรับท่านใดก็ตามนะที่เข้ามาครั้งแรกฝากกดติดตามช่องแม่หมอลีโอ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และถ้าคุณอยากเช็คพลังงานดวงของคุณนะคะ สิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก็สามารถนะคะ ที่จะ ติดตามมาได้เลยนะคะ ตามข้อมูลบนหน้าจอนี้นะจ๊ะ จองคิวส่วนตัวเข้ามาได้ มีทั้งแบบพิมพ์และแบบโทรนะคะอ่ะเอาละเรามาเช็คพลังงานกันค่ะสำหรับว่าที่ความรักของคุณคนใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ หรือจะเป็นคนเก่ามาดูกันนะ Ace of the Pentacles นะคะ และ Nine of Cups นะ ในช่วงนี้มันเหมือนจิตใจของคุณนั้นนะคะ พยายามเปิดรับอะไรใหม่ๆนะ เราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคะ คุณอาจจะพยายามเปิดรับพลังงานความรักใหม่ๆ คนใหม่ๆ เส้นทางใหม่ๆ ที่มันกำลังจะเข้ามาค่ะ ตัวของคุณนั้นอาจจะเคยผ่านการเจอความรักที่ในช่วงที่ผ่านมาคุณต้องเป็นคนที่พยายามแบกในความสัมพันธ์ แบกความรักครั้งนี้เอาไว้อยู่กับตัวเองเสมอ คุณมักจะเป็นคนที่ทักไปก่อน คุณมักเป็นคนที่พยายาม คุณมักจะเป็นคนที่พยายามตามในเส้นทางความรักความสัมพันธ์นี้เหลือเกินนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกหนักและคุณอยากปล่อยวางค่ะ คุณอยากจะ ไปเจอกับใครบางคนที่เข้ามาแล้วมาเติมเต็มให้คุณมากกว่านะคะ จริงๆ คุณลูกดวงเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากเลยนะ ถ้ามันไม่สุดจริง ๆนะคะ คุณจะไม่ออกมาจากสิ่งนั้นเลยนะ แต่ว่าด้วยการกระทำของความรักเก่าๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะสุดทางสำหรับคุณลูกดวงแล้วจริง ๆ มันรู้สึกเหน็ดเหนื่อยใจแล้วจริง ๆนะคะ มันจึงเป็นสิ่งที่ทำให้คุณกล้าที่จะกล้าเดินออกมาจากพลังงานความรักที่เหมือนกับคุณรู้สึกว่าคุณแบกรับอยู่ฝ่ายเดียว คุณแชทหนักขวาอยู่ฝ่ายเดียว คุณพยายามไล่ตามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ เอาล่ะนะคะ พลังงานของรักใหม่นะคะ จะมาจากการที่เพื่อนฝูงของคุณจะแนะนำให้ค่ะ คุณอาจจะมีกลุ่มเพื่อนของคุณนะคะ ที่กำลังคุยๆอยู่ในตอนนี้เนาะจะมีใครบางคนแนะนำให้คุณกับเขาได้รู้จักกันนะ แล้วก็เพื่อนของคุณเนี่ยอาจจะเล่าให้ฟังนะคะว่าตัวตนของคุณนั้นอาจจะเคยผ่านเคยพบเคยเจอเส้นทางความรักที่มันหนักหน่วงมาแล้วนะคะ ก็คาดหวังนะคะ ให้คนที่เข้ามาเนี่ยจะรักคุณและก็ดีกับคุณมากๆ Queen of the Pentacles นะคะ จะบอกว่าเขาอ่ะจะเข้ามานะ แต่ตัวของคุณลูกดวงอ่ะจะไม่ได้หวั่นไหวหรือตามใจมากนะคะ เนื่องจากว่าไพ่ใบนี้มันเป็นการบ่งบอกว่าตัวของเราจะไม่รีบแล้วเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ ตัวของคุณอ่ะไม่ได้ต้องการใครสักคนที่เข้ามาแล้วแบบ ต้องมาเปย์มาเลี้ยงดูนะ เพราะตัวของคุณนั้นนะมันสามารถพึ่งพาตัวเองได้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ แต่สิ่งที่คุณต้องการก็คือใครสักคนหนึ่งที่มาเป็นเพื่อนคุย ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเป็นความสบายใจ กล้าตัดสินใจและกล้าชัดเจนกับคุณค่ะ Eight of Swords เขาคนนั้นจะกล้าฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันกับคุณนะคะ คุณจะได้มีโอกาสได้พบได้เจอกับใครบางคน ซึ่งเป็นพลังงานของชาวธาตุดินค่ะนะคะ เป็นพลังงานของพฤษภกันย์มังกรนะ คนคนนี้จะมาจากการที่เพื่อนฝูงแนะนำคนรอบข้างแนะนำนะคะ ให้คุณกับเขาได้มีโอกาสได้พบได้เจอกันนะคะ อุ้ยขึ้นพลังงานของ Ten of Cups นะคะ คนคนนี้อาจจะมาในช่วงเดือน 10 เป็นต้นไปนะคะ หรือประมาณสัก10 เดือนจากนี้นะ อาจจะได้มีโอกาสได้พบได้เจอนะคะ แต่แม่หมอมองว่ามันเร็วกว่านั้นนะคะ อาจจะได้พบเจอนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่ไม่นานจากนี้ไปนะ คุณจะได้เจอกับใครบางคนที่เข้ามาเติมเต็มนะคะ เป็น energy ที่ตัวของเขานั้นสามารถเข้าได้กันกับ เพื่อนฝูงครอบครัวคนรอบข้างของคุณได้ด้วย คุณคู่ควรที่จะมีความรักใหม่ๆ ซึ่งเป็น energy ดีๆนะคะ ตั้งแต่เปิดไพ่มามันไม่ได้มีพลังงานเก่าๆเลยนะ ดังนั้นนะคะก็จึงเป็นการ confirm ว่าตัวของคุณจะได้เจอกับคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่ เป็นใครบางคนที่เข้ามา support จิตใจของคุณนะคะ กล้าที่จะเปิดเผยและชัดเจนค่ะ เมื่อคุณ move on ออกจากความรักที่มันป่วยๆเฮงซวยออกมาได้แล้ว ความรักครั้งใหม่ที่ตื่นเต้นรอคุณอยู่ข้างหน้า และจะได้เจอกันอย่างแน่นอนนะคะ ในช่วงประมาณสักเข้าสู่เดือน 10 เป็นต้นไปนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้นะคะ มันเป็นของคุณลูกดวง มันเป็นเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับตัวตนของคุณอย่างแน่นอน ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปได้เลยนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านจงได้เจอกับเส้นทางความรักความสุขของตัวเองค่ะ